ฮัลโหล
อหย่างครับฮัลโหลสวัสดีจ้า
ยังเวอร์เพชรบ้านแพงอยู่บ่เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นเวอร์เพชรบ้านแพงค่ะเวอร์ยมนินทร์
เบอ
นามวงศาอหย่างพัดมา คนโทรหากับบ่รับกระเทียมันยากอหย่างยากสิล่มสิตาย
<laughs> กว่ามึงบ่มีชีวิตแล้วแม่เวอร์
พี่น้องเอ๋ย ให้เจ้าจับมือกันแน่นไว้ คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่เด้อ อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว สำบายดีพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของยายเวอร์สเตอร์รูด เอฟ ซี ของบอสโจ กับ เอฟ ซี ของพ่อยุทธและ เอฟ ซี ของทุกๆคนในตระกูลลำเพลิน Official นะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาย้อน ย้อนหลังไปจากประมาณจาก สองเดือน หรือเดือนเศษๆนี่แหละเนาะที่ยายเวอร์เราได้หายไปโดยที่ ติดต่อเราบ่ได้ ผู้ใดโทรตามเราก็บ่รับสาย ไลน์เราก็บ่ตอบ อันนั้นคือเรื่องน่าเล่าในอดีตเนาะมันจังได้มาเป็นสาเหตุของมื้อนี้ แล้วก็มีมื้อหนึ่งที่เล่าไป ที่กรุงเทพหลังจากที่หายไปมื้อนึงแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ไปเล่นอยู่กรุงเทพยายเวอร์ก็ได้ไป แต่ บอสโจเพิ่นได้ ลงทัณฑ์บ่แม่นเออทัณฑ์บนไว้ สามสิบมื้อประมาณนี้ล่ะถ้าคุณย่าจำบ่ผิดเนาะถ้าจำผิดคุณย่าก็ขออภัย ซึ่งเป็นการลงโทษโดยไม่ให้ขึ้นที่ใดทั้งสิ้นแล้วก็ หลังจากปิดวงแล้วจังสิมาคุยกันใหม่ เพิ่นได้มื้อวานนี้เพิ่นได้ปฐมนิเทศ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงปฐมนิเทศ ทั้งแดนเซอร์ทุกคน ให้มาปฐมนิเทศหลังจากปฐมนิเทศคณะบริหารของเพิ่นเพิ่นก็ได้นั่งคุยกันว่า สิไปแนวทางใดสิไปแบบใดผู้ใดสิจัดการแบบใดเพราะว่าตลกยังขาดอยู่เพราะว่ายายปวงก็ได้ ลาไปดูแลแม่เนาะ ตลกก็สิขาด บอสโจเพิ่นก็เลยโทรหายายเวอร์สเตอร์รูด ว่ายังอยากต้องการขึ้นมาคือเก่าบ่ ยายเวอร์เพิ่นก็ได้ตอบอย่างรวดเร็วว่า เพิ่นก็ยังเป็น ยายเวอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงยายเวอร์ยมมานิน <laughs> เราก็ปากหวานเราก็อันนี้แต่ว่าเราก็คิดฮอดแหละ เพราะว่าเราก็บอกว่าถ้าบอสโจบ่โทรไปเอิ้นเอาเรา เราก็สิหยุดบทบาทการเป็นตลกแท้นั้นเราสิบ่ไปขึ้นกับวงใดโดยเด็ดขาด ซึ่งบอสโจเพิ่นก็ บอกว่าให้เข้ามา ให้เข้ามาคุยกันซะก่อนว่า สิเอากันแบบใดถ้าสิเฮ็ดคือตกลงกันก่อนตกลงกติกา แต่กับยายเวอร์ก็ตกลงกติกากันบ่อยๆแหละแต่เพิ่นก็ให้อภัยกันอันนั้นเป็นเรื่องเรื่องส่วนของเพิ่นเนาะครั้งนี้ก็คือกันเพิ่นก็สิเอิ้นยายเวอร์เข้ามาคุยกันซะก่อนว่าสิเอาแบบใดเพิ่นก็สิเฮ็ดสัญญากันอย่างดีพุ่นละบัดเทื่อนี้ก็ได้ว่าบ่ให้ลงกลางคันบ่ให้เฮ็ดโตแบบนี้อีกต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ยายเวอร์เราก็น่าสิเปลี่ยนอยู่ดอกบทเรียนครั้งนี้ก็ถือว่าหนักอยู่เพราะว่าการที่บ่มีงานเฮ็ดแล้วก็การที่บ่ได้ขึ้นกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเงินค้ำกำแก้วก็หลุดตีนหลุดมือไปหลายอยู่เนาะค่ะเนาะก็ขอให้ยายเวอร์กลับคืนมาบอสโจเพิ่นก็ฮักกับแพงกันคือเก่าล่ะความผูกพันทิ้งกันไม่ได้ผู้ใดผิดเราก็ให้อภัยซึ่งกันและกันบอสโจเพิ่นได้กล่าวไว้ว่ายายเวอร์เราบ่ได้ไปเป็นฆาตกรเราบ่ได้ไปฆ่าผู้ใดเราไปเพราะว่านิสัยส่วนตัวของเราซึ่งเพิ่นก็มีความผูกพันกันในในเรื่องการเฮ็ดงานเพิ่นผูกพันกันมาโดนแล้วเพิ่นก็ให้อภัยกันไทเฮาก็ให้อภัยยายเวอร์ เอฟ ซี ทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีต้อนรับกลับคืนอ้อมกอดของบ้านเก่าของบ้านใหญ่บ่ได้ไปไสแล้วต่อไปนี้ยายเวอร์เราก็สิมาสร้างเสียงหัวเราะสร้างติดสร้างเสียงหัวเราะสร้างความบันเทิงให้แฟนๆคลับที่ที่คิดฮอดยายเวอร์หลายคนที่คิดฮอดยายเวอร์คุณย่าก็คือกันเพราะว่ายายเวอร์เราเราเป็นตลกชั้นครูถ้ายายเวอร์เราปรับนิดเดียวนอกนั้นเราดีเบิดเราคนเฮาก็ธรรมดาแล้วเนาะมันมันก็มีข้อดีข้อบ่ดีแน่ซึ่งเพิ่นก็พร้อมที่สิปรับและให้อภัยซึ่งกันและกันเราสิได้มาย่างคู่กับอีหลาน้อยกับคุณครูหมอนอิงเทิงเวทีแล้วก็มาติวงานกันใหม่มามาซ้อมใส่กันอีกกับคณะตลกซึ่งต้องเล่นเป็นทีมเวิร์กสิเล่นไปไผไปมันบ่ได้สิสิมาด้นสดบ่ได้ต้องเตรียมกันต้องเตรียมมุกต้องวางแผนกันอย่างดีเพราะว่าตลกก็คืออีกฉากหนึ่งที่สำคัญถ้าตลกดีคนก็ติดตลกตลกก็สามารถดังได้คือกันเนาะตลกก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้สีสันของมันขาดบ่ได้อะหมอลำขาดตลกบ่ได้ตลกก็คือส่วนสำคัญเว้าถึงเพิ่นก็บอกว่าทุกคนในองค์กรนะสำคัญสิอยู่ตำแหน่งใดก็สร้างแม้นแต่คอนวอยแม้นแต่คน คนกางเต็นท์จั่งซี้ทุกคนมีส่วนสำคัญทั้งหมด สำหรับองค์กรเพิ่นสิขาดผู้ใดไปผู้หนึ่งผู้ใดไปบ่ได้ถ้าขาดไปก็ต้องหาเพิ่มถ้าขาดไปแล้วกลับมาได้ก็ต้องเรียกคืนมา เฮ็ดงานนำกันคือเก่าเพราะว่าเป็นคณะเดียวกันเป็นคนในครอบครัวของเพิ่น ขอแสดงความยินดีกับยายเวอร์ที่ ทุกคนแต่ก็ ถูกจัดหนักอยู่ <laughs> ทุกคนแต่ยายเวอร์เราก็พร้อมผู้ใดว่าหยังเราก็บ่ได้เครียดได้ขมดอกเพราะว่าเราผิดเราก็ยอมรับผิดนี่แหละลูกผู้ชายโอ้ ลูกผู้ชายตัวจริง เราสิเป็นผู้ชายตัวจริงบ่ตัวจริงก็ช่างแต่ใจเราก็ ใจเราก็นักเลงพอไงคือผิดก็ยอมรับผิด ยอมให้ด่ายอมให้ฮ้าย เพราะว่าผิดอีหลี ทั้งพ่ออาทิตย์ทั้งพ่อ ยุทธทั้งบอสโจ ใส่บ่ยั้งเลย <laughs> ได้โอกาสแล้วเพราะว่าแต่ก็ต้องใส่ต้อง ต้องปรามไว้แหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า คนในวงเพิ่นบอกว่ายายเวอร์เราค่อนข้างสิ ขอขอโทษด้วยคุณย่าใส่คำนำเพิ่นลอกเลียนแบบเพิ่นมาเรารู้ ผู้บริหารว่าเรารู้บัดนี้เพิ่นก็สิสยบความรู้ของยายเวอร์ได้บาดนี้ล่ะเพราะว่ายายเวอร์เรามี เรามีบทเรียน ที่ บทเรียน ราคาแพงว่าเถอะไป ราคาคุณย่าก็ ขอแสดงความยินดียินดีต้อนรับ ยายเวอร์กลับสู่อ้อมกอดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนสิจากไปคุณย่าก็ฝากช่องคุณย่าไว้ในเด้อค่ะเด้อฝากกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าแน่ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ของคนใกล้ชิดทางหนักก็ก็โทษคนอื่นเด้อ
โอ้ยก็จัง
นั่นแหละที่ว่าต่าง
แม่นบ่เวอร์คันคันหัวหน้าคันบ่บ่บ่หักตัวไว้ผู้อื่นก็สิเป็นเยี่ยงอย่างแม่นบ่
อืม พอฉันมาแล้วก็มาแล้วมาคุยกันแล้วก็ปรับปรุงตัวใหม่ก็แค่
คนอาจจะเป็น ไปคือเก่าละอ้าย
นั่นล่ะเรื่องความในความหยังต่อไปก็ให้มาคุยกันแล้วขัดตกบกพร่องอีหยัง
คอยไปหาเจ้าคือเก่าละ